คนคนจุดไฟ ย่าเป็นคนเอา
วันนี้ก่อไฟทำอะไร ก่อไฟทำอะไร
ก่อไฟทำข้าวจี่
นี่ ข้าว ข้าวจี่ใช่ไหมอ่ะ ติดหรือยัง ติดไม่นอ ติดไม่นอ อ้าว อ้าว คนดังอยู่นี่นะ คนดัง คนดังไฟอยู่นี่
ดังไฟกลัวไฟเอง <laughs> คนดังไฟรีบเอาหมวกใส่มา ย่าดูคนดังไฟก่อนไหม
<laughs>
<laughs> อุยสืบ ฮะ
อ้าว พัด เดี๋ยวจะไปเตรียมอุปกรณ์มาให้
ไม่มี
มีข้าวเหนียวกับไข่
ไม่มีมือเลยอ่ะ
อุปกรณ์ในการทำข้าวจี่ ข้าวเหนียว ซึ่งเหนียวมาก
เนี่ยที่สุดในโลก
อ่า คนดัง ได้หรือยังเตาถ่าน โอเค มีแสงแล้ว เรามาเตรียมอุปกรณ์กัน รวมกันไว้ อ่า โอเค เอา ซ่อม ซ่อมตีไข่ ใส่ซอสเข้าไปด้วย
ซอส
<coughs>
เราเห็นไข่ฟองสุดท้ายแตกฟองสุดท้ายแปลว่ามันแข็งแรงที่สุด
ต่อไปก็มาปั้นข้าวเหนียว ให้เป็นก้อน ขั้นตอนการเสียบข้าวจี่
ต้ม
วางหมุนไปทางนู้น โอเค วางลง
Please. Please.
กลับด้านตัวนี้ไม่ได้
จุดไฟ <laughs> เทียน
<coughs>
หนูชอบไฟ หนูชอบตอนถือ ดับไวจัง หน้าหนาวเกินใช่ไหมย่า ช่วงนี้ก็หน้าหนาว พักผ่อนมือหน่อยดีกว่า
อืม
<coughs> สบายใจ อุ่นดี
จริงมันต้องมีแปรงทาไข่
แปรงทา
เราไม่มีแปรงเราก็
แป้งทาไข่ทำไมไม่เอาแปรงทาสีมาก่อน
อืม เออ ใบตอง
<coughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวย่าไปเอาใบตองมาทำ ไม่ทันแล้วมั้งตอง จุ่มเลยจ้ะ จุ่มด้านหนึ่งก่อน นี่ได้ละ จากนั้นก็เอามาใส่ไฟ นี้ก็ จุ่ม ไข่ แล้วก็
ย่าแมงอะไรอ่ะ
ใส่ไฟ ไหน
เดี๋ยวฉันจะจับแกไปทอดนะ
แมงอะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ไหม้แล้วโอ้ตาย คอยด้าไหม้แล้ว คอไม้ด้าไหม้แล้ว ต้องอย่าให้ไม้มันโดนไฟ อ้าว ได้กลิ่นหอมแล้ว ได้กลิ่นหอมแล้ว กลับด้านขึ้นมาสิ เหลืองยัง โอเค อีกหน่อย อีกหน่อย เอาความลง
อีกห้านาที
ใช่ อันนี้เหลืองละ อันไหนเหลืองก็มาจุ่มอีกด้านหนึ่ง
มีเหลือง มีหมีไปจุ่มด้านหนึ่ง
อ้าว
เหลืองเหลืองไปจุ่มหมีหมี
นี่ยังไม่เหลืองเอามันจะ มันจะเหม็นข้าว บอกว่าอย่ามาจุดอย่างนี้ มันจะเหม็นข้าว อู้หอม หอมไหม
ค่อยจุดตอนเสร็จเหรอ
ใช่ ไม่ใช่เวลาเล่นนะเนี่ย เวลาจีข้าว อันนี้จุ่ม
แต่หนูอยากเล่น
ไอด้าเสียบข้าวจะหลุดแล้ว
ระบายสี สีดำมีสีดำไม่มีสีขาว
อืม โอ้โห หอมหมัก หอมหมัก
มาหลายจ้า
โอ้โห สีสวยมาก สีสวยมาก
บางคนแอบชอบกันนะ
อืม สีสวยจุงเบย อืม สวยจุงเบย
ได้ยัง
ยังค่ะ ชุบไข่ไปสามรอบ ชุบไข่เยอะๆ จะได้หนาๆ อร่อยอร่อย
ใส่ไม้ลงไปแล้ว ใส่ไม้ลงไปแล้ว
เอามันจะไม่ มันจะเหม็น โอ้ย พูดอยู่ไม่ สีเข้มไปหน่อย
ช่างคุณนุ ช่างคุณนุ หนูไม่ได้เอามาด้วยนะ ครูแม็กหนูก็ไม่รู้จัก
เข้ามาได้ไง
ไม่รู้